อุ๊ย จริงหรือมั่ว เพจดังชวนจับตากระปุกซุ่มคุยทายาทช่องดัง กลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนๆและสายเผือกพากันจับตามองเมื่อเพจดังออกมาเปิดประเด็นว่า กระปุกอาจจะมีคนรู้ใจคนใหม่แล้ว หลังมีภาพในอินสตาแกรมของเธอที่ดันไปคล้ายกับโพสต์ของหนุ่มปริศนาคนหนึ่งแบบน่าสงสัยมาก เริ่มจากภาพดินเนอร์ที่หนุ่มรายนี้ลงไว้แวบเดียว แต่สายตาเหยี่ยวของชาวเน็ตก็แอบเห็นว่ามีสาว นั่งตรงข้ามแถมจับมือกันเบาๆ วงในเผือกหนักบอกว่าเครื่องประดับที่ฝ่ายหญิงใส่คล้ายกับที่กระปุกโพสต์ในวันเดียวกันแป๊ก ยังไม่พอกระเป๋าเอ่ย โลเคชั่นที่ไปเอ่ยเหมือนจะอยู่ที่เดียวกันอีก ชาวโซเชียลไม่รอช้าพากันสืบต่อว่าฝ่ายชายอาจจะเป็นถึงหลานของผู้บริหารช่องดังโปรไฟล์หรูไฮโซสุดๆงานดีทั้งตระกูล ทำเอาหลายคนถึงกับคอมเมนต์แซวว่า ใครกันนะที่จะได้เป็นวาสนาของกระปุก แม้ตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมายืนยันอะไรอย่างเป็นทางการแต่ก็แอบลุ้นกันเบาๆว่านี่อาจเป็นรักครั้งใหม่ของกระปุกที่หวานจนต้องปาใจให้ทั้งโซเชียลเลยล่ะครับ จะใช่หรือไม่ใช่ยังไงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวอีกทีนะครับ